เบส glycosidic bond ถูกไหมแล้วก็ anhydride ก็คือจะไปเชื่อมระหว่างฟอสเฟตด้วยกัน ถูกปะและไอตัวที่มันเป็น ester bond ก็คือตัว5 prime ฟอสเฟตที่จะต่อต่อไปนี่แหละนะครับก็คือตรงนั้นนั่นแหละ5 prime ฟอสเฟตที่ต่อกับ3 prime OH ตรงนี้แหละคือ phosphoester bond เพราะฉะนั้น phosphoester bond ตัวนี้จะถูก break พอถูก break ปั๊บเราคิดตาม DNA เชื่อมกันด้วย phosphoester bond 5 prime ไปต่อกับ3 prime OH เพราะฉะนั้นมันแอบถูกตัดนิดนึงปึ๊บพอแอบถูกตัดแสดงว่าเหมือนกับเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดู DNA ขาด ถูกปะขาดปั๊บขาดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นพอขาดปั๊บ เนี่ยตรงนี้คือคำว่า release strain strain คำนี้ หมายถึงความ เดี๋ยวที่มันคือถ้าความเครียดเนี่ยมันคือ stress ถ้ามันมีความอะไรอีกอันหนึ่งที่มันเป็น strain คล้ายๆความเครียดแต่ไม่ใช่ความเครียด เขาเรียกอะไรนะศัพท์ทางฟิสิกส์อะ ที่ อะไรนะนึกไม่ออกที่มันไม่ใช่ความเครียดอะ อะไรอย่างนั้นน่าจะใช่มั้งไอ้ strain คือแรงแรงอย่างเงี้ยแรงที่แบบต้านเมื่อกี้เนี้ยจะเหมือนเป็นแรง strain คือมันไม่ได้เกิดความเครียดแต่เป็นความอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จดว่าเป็นความเครียดแล้วกัน แต่ความเครียดวงเล็บ stress เป็นแรงเหมือนแรงต้านนะครับก็หมายความว่าพอตัดปั๊บเนี่ย มันจะเกิดการ rotate helix แบบเนี้ย เมื่อกี้ที่ตัดให้ดูพอตัดปั๊บ helix มันก็จะม้วนกลับถูกปะ คลายเกลียวพอคลายเกลียว strain ตัวนี้ก็เลยลดลงนะครับแรงเหมือนแรงตึงแรงเครียดอะไรประมาณนี้พอลดลงนะครับลดลงปั๊บมันม้วนกลับเกลียวไปหนึ่ง พอม้วนกลับเกลียวไปหนึ่งจากนั้นมันก็ทำการเชื่อมต่อ พอม้วนกลับไปปั๊บมันก็ทำการเชื่อมเข้าไปใหม่ พอเชื่อมเข้าไปใหม่ปั๊บ DNA ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคป่ะแต่เกลียวมันหายไปหนึ่งแล้ว DNA ก็แยกออกจากกันได้แล้ว ลดแรงต้านไปหนึ่งนี่คือการทำงานของ ชนิดที่หนึ่งก็คือโทโปหนึ่ง นะครับหลักการทำงานคือใช้ Active Site ที่เป็นไทโรซีนในการจับกับ phosphate group นะครับตรง phosphodiester bond พอตัด phosphodiester bond ปั๊บก็ release ความเครียดมันออกไป1กระป๋อง นะครับพอ release ความเครียดมันก็กลับมาเชื่อมกันใหม่